ค่ะ บริษัททำจะดุ้งนะคะ วันนี้
อ่า
ยายตุ้มชาแนลมาซื้อจะดุ้งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ฮอดพูดไหนทางภูพานทางกระโหลกคนนั้นก็จะเอามาเอาไง
จ้า
ขึ้นน้ำ
แล้วก็มาซื้อ พันจะดุ้งนะคะ ได้จะดุ้งมาแล้ว ห้าศอกกับหกศอก นะคะ คุณตาชื่ออะไรนะคะ
เทียม
เทียมคุณตาเทียมนามสกุลอย่างคะ
อืม กัญญาตี
ปัญญาตรีเนาะกัญญาตรีเห็ดอันนี้มดปีมันบ่คะ
กันยา อืม เฮ็ดเบิดปี
โอ้จะรวย
พอได้ใช้สองเท่าพอได้ซื้อกิน
นี่เด้อ ยามนาก็เห็ดนาบ่
เฮ็ด
เอ็ดหนาก็ดิ
โอ้ยามอันนี้ก็เห็ด
ยามอันนี้ก็เอ็ดอันนี้ยามนาก็เอ็ด
ตอนแรงมากก็เห็ด แสดงว่าไม่ได้ค้างเลยได้นี่เบิ่งอันเบิ่ง
ประจำ
บ่ได้ค้าง
ไม้นี่
อ่าไม่ได้ค้างเลย
เลยเนี่ยว่าก็ต้องมาเมื่อวาน
ดูไม้นี่ยังเขียวๆอยู่เลยนี่
อ่าอ่า
นี่ เนาะคุณตา
ครับ
อืมเดี๋ยวเด้อมันจะกลางเบิ่งบัดนี้
อ้าว อืม
อัน มักหนูหามักตึกจะดุ้งหนูเป็นพยาบาลได้ <laughs> หักมักตึกจะดุ้ง
ครับเอาเอาเอารถเอารถ
เออ
มักหาเห็ด
มากเออเออเออมากอะไรเอ็ดอันนั้นโลดไปเลยตามสบายเจอที่เขาเขามีความสุข
<laughs> ค่ะ มีความสุขมีความสุขค่ะ
จาก
มีความสุขเขา
เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นกลางก็
เบอร์
เกิดมาชาติเดียวนี้
เด้อนี่ เออเนาะตาเนาะ อันนี้ห้าศอกค่ะพี่น้อง
อันนี้ห้าใช่ไหม
ห้าค่ะ อ่ะลองกลาง
แม่นานางอ่ะ
ห้ามัน
ห้าหรือหก
ห้าค่ะ อันนี้
ห้ามันบ่สั้นโพดหรอมันบ่ยาวโพดหรอ
ห้าละเบอ
ขานี่มันหกแล้วเนาะ
เออข้าหก
มันต้อง มันต้องเอาขาห้าอีกชุดหนึ่ง
เออมันต้องเอาข้าแต่มันได้มันมันสั้นเบอร์ก็นุ่งน้อยก้นข้า
เออเอาเอาขาห้าอีกชุดหนึ่ง
นุ่งสั้นก้นข้า
ให้ตาตัดให้ อันนี้มันขาหก
บุมีเอาอันห้าอันหกโซ่
สายโตหกศอกของเจ้าเด็
หกศอกก็อยู่ในถุงไง
อ๋อก็เอาหกศอกมาใส่ก่อน
เออ ต้องเอาขาอีกชุดหนึ่ง เฉพาะขามันเดสะถลายตา คะ
อันนี้ออกอันนี้หกโซ่
สองละสิบ อ๋อ ห้าศอกห้าสิบบาท จ้ะ
อันนี้ออกหกโซ่เออคนไม่เห็นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาขาห้าศอกหกศอกมี
นี่บอกคุณหมอ
มีหก
ก็นี่แหละที่เราถือ
นี่ไง
ใช่
อันนี้ห้า
เอออันนี้แหละหกนะ
อันนี้หก ถูกแล้ว
คือน้อยแท้สั
<laughs>
เบิ่งดูมันน้อย
ไก่ใหญ่เว้ย
หืม
เอานี้ไปเจ้าหนึ่ง
ถูกแล้ว อันนี้หก
อันนี้ก็ห้าได้คุณหมอ
มีแต่ห้าศอกหมดละบ่มีหกละ
ไหน
เออล่ะ
ห้าศอก เอาเหรอ ถ้างั้นก็เอาขาห้าให้ตาทำห้าให้เลย
มันสั้น ให้ให้ตาเราตัด
ตัดทางหรือตัดทางปลายพี่
อันนี้ทำมันมันหก
เออตัดตัดทางปลายแล้วตา ตัดออกอันนั้นข้อหนึ่งแมันบ่ตา
เออตัดออก
เดี๋ยวอันนั้นมันสั้น
อันนี้อัน
ตัดแล้วเราเราไปกลางดูก่อนเนาะยายเนาะ
อันนี้มันหก
เออ
อันนี้มันหกศอก
บ่ทันได้กลางได้เด่น
เออมันได้ค่ะ
กลางแล้วกลางไม่ได้
เฮ็ดเลย
มันใหญ่ มันยาวเกินไปค่ะตา
แต่เราจะฝ่ามือ
อ่า
เออ
ตาของยายยุ้ยแห่งสี่ศอก
ใส่ เออของยายยุ้ยสี่ศอก
แม่นแหละ เฮาบ่ได้เอาเมื่อกี้นี้หกศอกอะมันใหญ่ เฮาเอาห้าศอกมันจะบ่แพ้แฮง
อืม นี่เหรอ
จ้า
มันสั้นทัน
อ๋อไม่
ฝ่ามือ จับมือเจ้า
อ่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไม่ไม่มีไม่มีคันห้าศอกคุณตาตัดให้
บ่ได้มีมันเมิดเอ็ดไว้ก็เมิด
ตาทำไว้หน่อยเด้อหามีคนสี่ศอกก็มีจะดุ้งนะ
มีซีโซกเจ้าก็มาสั่งนะครับบ่ได้เอ็ด
จ้ะ คุณตาทำไว้เลยเอาไปลองซิตัดแล้ว
เดี๋ยวให้เราบักก่อน
บัก
บัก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 
อืม
ขึ้นฮอดพ่อเด้
พ่อพ่ออยู่ไส
อยู่บ้านโพนนะแก้ว แล้วเป็นเบิดทุกอันติบข้าวด้งเคิงคองอย่างเป็นเบิดหวดหวด
โอ
งามพร้อมใช้ซาวปีก็บ่พังติบข้าวแล้วนะ
อืม
อืม
สมัยอันเฮ็ดงานใหม่ๆพ่อสานติบข้าวให้จน ลูกใหญ่ ยังใช้เราเราสิเอาแต่อันนั้นมันนะอัน
โอ้
ตีติวมัน
ขาติ้วๆมันแล้วก็เอามาอัน
นี่ติบเข้ามาแตะบึงกาฬเด้อืม
อังอูดอังไฟไว้เป็นปี
โอ
ค่อยๆ
แล้วปีต่อมาแล้วจังสิ
้
อ๋อ
เอามาสาน
เออ
เฮ็ดเปเฮ็ดหยังเป็นหมดเปไม้ไผ่อย่างที่เขาเจ้าเฮ็ดขายนะคะ
เออเออเออ
อืม
ขึ้นฮอดขึ้นฮอดพ่อ
เราเอ็ดเราเอ็ด
<laughs> เราเป็นเราเฮ็ดเป็นโอ๊ยแต่สานอันนี้ก็
จะขากระด้งมันเนี่ย
หมดปีเนาะตาเนาะได้ขาย
เออคลองกระสานลางเที่ย พักนี้ก็ไปสานคลองไปสานแห
เออ
มีผู้เอาแหก็ขายแห
เออ เคยอยากเรียนนำลาอยู่ตอนนั้น
พอได้
ยังน้อยตาแล้วว่าอย่าเรียนได้แล้วคันบ่เป็นมันสิเป็นปอบ แต่เราตั๋ว
เออจักแล้ว
เราตั๋ว เราตั๋วย้านเสี้ยนปักมือเราเราอยากเฮ็ด
จักมันเป็นเตอแล้ว
อืม
เฮ็ดแบบอัน อิหยังหือ ใส่ก้นหวดนึ่งข้าวหั้นกะนะ
เออ
มันต้อง
อืม
มันต้องอัน แน่นๆเนาะ มันต้องดึงเข้ามาแน่นๆแน่นๆน่ะนะ จักตอกจักหยังแล้วก็สิย้านอัน ตอกปักมือลูกสาวละบ่แล้ววะอย่าหัดได้หัดแล้วต้องเป็น ถ้าบ่เป็นมันสิเป็นปอบแล้ววะ
อืม
<laughs> ใส่เราตั๋ว เราตั๋วหนู เอาไปมัดเบิ่งโน้บัดนี้ ไปลองเบิ่ง
เจ้าอยู่บ้านเลย
อยู่อั่นกุสุมานค่ะ
กุ
โอ
ตอนนี้
สุมานอยู่โรงพยาบาลกุสุมานนี่นะ
้ โอ้เออ
อ่า
ก็ยังรู้จัก
หักหมากตึกป่าหาเห็ดได้หนูค่ะ
ดังอยู่บ้านพลนะ
เออ
อยู่บ้านพลนะแก้ว
หนูเฮ็ดแล้วหนูก็เอาลงเอาลง YouTube
คนนั้นอยู่อยู่บ้านพลนะแก้วคุณ
บ้านเกิดอะอยู่โพนนาแก้วค่ะ อันมาเอาผัวอยู่กุสุมาน
ผัวทำงานอยู่นี้เลยฮะ
ค่ะ แล้วก็อยู่นี่เลย อันนี้ได้ตัดออกเนาะขาห้าศอก
อืม
เดี๋ยวใส่ถ้าพอดีเราจะเอาอีกชุดนึง อ่ะเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูกลางวันนี้ อันนี้เขาเอิ้นมักตองแร่งมันเนาะ อะไรยี่สะเบาเบา ไม่ยังตา เชียงไผ่เนี่ยเนาะอะไรยี่สิบมักตองแร่งมัน ขามันก็ศอกละสิบบาทเนาะหกศอกหกสิบแปดศอกแปดสิบ ห้าศอกห้าสิบแต่อันนี้หกศอก
เฮ็ดไว้เบิดหาซอกก็
จ้ะ เอาลองก่อนบัดนี้ ฮันเด้ห้าซอกขักปัญญัง เอายาย ยอคือบนโน้บัดนี้
พอดีนะ
ฮันเด้
พอดีงาม
โอ้ยพอดีงามเลยบัดนี้
นี่อะไรคะ
ห้าศอก อืม โอเค
มากินมากิน
เด็กชายอายกขึ้นนุยายกขึ้นนุมันไม่มันไม่สั้นไปบ่ด้ามมัน
ดี
พอดีเนาะ แสดงว่าด้ามก็เอาอีกชุดหนึ่ง
เอากันนั่นเด็กชุดของเจ้าอยู่ไปไปให้ตาแล้วตัดให้อีก
โอเค
ไม่เอา อันนี้ของกลุ่ม เอามา
ไก่ค่อยเน่าขึ้นน่ะ
เธอเลย
กะละมัง
นี่ทำไมยาย
ไก่เนี่ยไข่
ตึกเข้าไปแม่นบ่บาย
ตึกรถ
ลึกรถ
เอาวางไว้
มันหักลงมาอีก
เออ
เตะนี่รถหมา
ยายยายทำแม่น้องหญิงมาให้
ให้ลูกให้
อืมคือไปบอกลูกบอกผัวอีก
ของหนูสองชุดสองชุดเป็นสองร้อยกับหมักตองแรงอันนึงเด้อตาเด้อเป็นสองร้อยยี่สิบค่ะแน่
มันอาทิตย์เดียว ครับขอบใจหลายๆลูกมา
ได้แล้วผักกระดุ้งป้ายได้แล้วกลับบ้าน
ตึกได้เลย
กลับนะยายนะ
อ่า
อยู่ดีไม่แห้งเด้อยายเด้อห่านโอ้อยู่
อ่า
เมารถ
เฮือนมีคนเอาเงินมาให้
มันมันมันโชคมันโชคมัน
อืมตกมันได้
จ้า ค่ะ โชคหมาร่ำรวยจ้า
โชคมันโชคมันอ่า
เอาเอา
ไปบาทนี่ ได้จะดุ้งได้คันจะดุ้งขาจะดุ้งแล้ว
ระวังรถเด้อระวังรถเด้อ
สมใจแล้วบัดนี้ยายตุ้ม
เออ
ตึกเข้าไปบัดนี้
อ๋อแสดงไป แปดศอกเก้าศอกสอบเราก็กะขายซ้ำใหญ่นุ่นด้วย
จ้า บ้านคอ นครพนมเด้อพี่น้องเด้อ
นางเลย
อ่ะเดี๋ยวนะคะ
ตักร้อยห้าสิบตื้อเฉพาะลูอันนั้นเท่ามาถึงแรงกับคันมัน
จ้า อ่ะ อ่ะโอเคอ่ะใส่เข้าไป
ราคาตั้งห้าตื้อ ระวังทิ่มตาเด็ก
เออ อ่ะยายยกให้หน่อย